คือแบบ oh my god อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเฮ้
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เฮ้ย
ย
รู้เลยรู้เลยตอบเลยตอบเลยตอบเลยพี่ตอบเลยครับ
ใคร วะ ใครวะ
สามี
ตอบเลย
สวัสดีค่ะกระไดค่ะ
สวัสดีค่ะ แฟร์ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันในรายการ Forbidden Football
Forbidden Football
และรายการนี้ของเรานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับฟุตบอลนั่นเองค่ะพี่แฟร์
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้พิเศษมากๆเออ
มีอะไรพิเศษเออ ว่ามีนักฟุตบอลนะคะที่อยู่ในสนามเนี่ยของทีมฟูเทล่ามันนั่งกับเราอยู่ตรงนี้เลยน้องกัดไอซ์
ใช่ค่ะ แล้วเราสองคนนะคะในฐานะ brand ambassador ของทีมโฟตาล่านะคะก็จะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการนี้นะคะทุกๆ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อี พี เลยค่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักพี่ๆกันเลยดีกว่าค่ะโอเค
โอเคค่ะ
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยเนาะชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
ได้เลย
ชื่อแบงค์ครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
พี่แบงค์อายุ ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดปี
นี่ค่ะ
ชื่อฟิล์มครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
ยี่สิบเจ็ด ปี โอเคค่ะ แล้วคนต่อไปล่ะคะ คนนี้ขอทายอายุได้ไหม สิบเก้าปะไม่ใช่หน้าเด็กมาก
เธอน้อง
เออโอเค
น่าจะเป็นน้องใช่ไหม
โอเค ชื่ออะไรนะคะน้อง
น้องกระตังครับ
น้องกระตังน้องกระตังแปลว่ามีกระตังหรือเปล่าคะ
น้องกระตัง อ่า ประมาณสิบหกให้พี่ทาย
เออ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่คะ
สิบแปดครับสิบแปด
สิบแปดอ่ะกำลังน่ารัก
อ่ะโอ้ยเด็กมา กน่ารักน่าชังเลย
<laughs> น่าชังด้วย
เอ้ยยังไม่บรรลุนิติภาวะนะพี่แฟร์เอาเป็นคนต่อไปเลยค่
ค่ะ
ชื่อเอกครับ
ะ โอเคอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ
ยี่สิบสองครับ
อายุ ยี่สิบสอง ปีอุ้ยอายุเท่ากันเลยค่ะอายุ ยี่สิบสองปี
จริงไหมครับ
ใช่ค่ะอายุกระไดนะคะอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ค่ะอ่ะแล้วแต่ละคนเล่นตำแหน่งอะไรบ้างคะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนเลย
ครับเล่น left wing ครับ position กิน
เออ
ไปอินเตอร์
ก็คือปีก
left wing คือปีก
ได้แล้ว
ซ้าย
ซ้ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปีกซ้ายตรงไหนคะตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
เอ้ยเธอเธอรู้สึกว่าเธอก็แตะอ่างเขาตั้งแต่มาแล้วนะ
เอาไม่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่รู้สึกเลย
สงสัยต้องจัดให้หนึ่งรอบ
น้องบอกผมผมผมไม่รู้ครับผมไม่รู้
ไม่เห็นจะรู้สึกเลยค่ะ
โอเคค่ะพี่ค่ะ
อ่า
Goalkeeper and player ครับ
เออเหนียวไหมคะ
เออมันคืออะไรอะคะพอดีแบบไม่ไม่ไม่คือตำแหน่งอะไรคะ
ประตูกับกองหน้าครับ
เหนียวไหมเหนียวไหม
เหนียวครับ ไม่
อะไรเหนียว
ประตู
ไม่ได้อาบน้
เอา
มือเหนียวไหม
อ๋อมือำเหนียวครับ
ขอสัมผัสได้ไหมคะ
ได้
เอ้ย
ไหนดี
อ่ะได้เลยได้เลยทางไหน
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นค่ะอันนี้ต้องขึ้นดนตรีนะทุกคน
เหนียวนะเหนียวจริงอ่ะพี่สไปเดอร์แมนของเราอ่ะต่อค่ะ
เออ เออ
แบ็คซ้ายแบ็คขวาครับ
แบ็กซ้ายแบ็กขวา
แบ็คซ้ายแบ็คขวา
แล้วมาเป็นแบ็กให้พี่กัสได้ไหมคะ
ได้เสมอครับ
อุ้ย
อ่ะคนต่อไปค่ะคนต่อไปเลย
ตายแล้ว
ครับแบ็กซ้ายปีกซ้ายปีกขวากองหน้ากองกลาง
เอ้ย ขอโทษนะ
อุ้ยเล่นได้หมดเลยเหรอ
เกิน
ได้หมดเลยครับ
เฮ้ยเก่งมากเก่ง
โชว์ว่าเก่ง
อันนี้เขาเป็นตัวเต็งอยู่แล้ว
มาก ขาด ขาดประตูนะ
ตัวเต็ง
เขาเป็นตัวเต็ง
อันนี้เป็นดาวซันโวหรือเปล่าคะเป็นดาว
ยังไม่ถึงขั้นครับ
ดาวซินโดรมฮะ
เป็นดาว
ผมตอบให้ ชัวร์ผมคิดว่าใช่
แล้วแล้วในนี้คือแบบคิดว่าใครแบบเป็นคนเล่นเก่งที่สุด
ผมไม่อยากจะพูดครับเพราะว่า จริงๆแล้ว
งั้นไม่ต้องพูดค่ะไม่เป็นไร
โอเคถามเลยค่ะคิดว่าไงคะ
ให้คนอื่น เราเล่นเราเล่น
ในทีมเหรอครับ
ค่ะในทีมค่ะ
ในทีมผมว่าเพื่อนผมครับภูริพัฒน์ครับเบอร์สิบเอ็ด
ภูริพัฒน์โอเค
ภูริพัฒน์เบอร์สิบเอ็ดใครคะคือรู้ไว้หน่อยได้ไหม
ใครนะ ขึ้นเดี๋ยวขึ้นแบบ รูปให้หน่อยได้ไหมของน้อง
หล่อชากใจ
โอ้ย
นี่คนนี้แน่ๆไม่ใช่
คนนี้หรือเปล่า เออไม่ใช่หรออ่ะมีอีกคำถามหนึ่งค่ะอยากจะรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีนักเตะในดวงใจไหมคะอ่ะเริ่มจาก
ต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออ
อ่าต้องมีอยู่แล้วโอเค
ผมชอบคริสเตียโนโรนัลโด
อ่ะทำไมถึงชอบคริสเตียโนคะ
ก็คริสเตียโนโรนัลโด
หล่อเหมือนพี่จบ
เออ
เขาแบบว่ามีวินัย
มีวินัย
ในการใช้ชีวิตแล้วก็เล่นฟุตบอลครับคือมาก่อน
มีวินัยในการเอา
เสมอและกลับหลังเสมอ
อ๋อ
แต่พี่มาช้าเสมอเลยนะ
อาจจะเป็นแบบนั้น
แต่ผมมาช้าเสมอ
กลับกลับกลับเร็วด้วยประเด็นอะ
กลับเร็วด้วย
ทำไม
น้องเอก
อ่าน้องเอกดีกว่า
ครับ ธีราทรบุญมาทันครับ
พี่ธีรทรของเรานั่นเอง
โกอุ้มโกอุ้ม
อ๋อ
เออครั้งที่แล้วเราไปเชียร์เนาะยังยิงได้
อืมโกอุ้ม
ใช่
ขนาดนั้น
เพราะว่าเขาดูดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้
เพราะเขาเป็น Ford Ranger Raptor เนี่ย
เอาเคยคนต่อไปแล้วกันค่ะ
ผมชอบมาเซโลครับ
มาเซโล
มาเซโล อ่า
เพราะว่า ผมมีสายเลือดบราซิลอยู่ในตัว
นัว
คนสุดท้ายของกันค่ะมีนักเตะในดวงใจคือใครคะ
คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ
เอ็มบัปเป้
เอ็มบัปเป้
อุ้ยเขาชอบเหมือนกันคนนี้อ่ะทำไมทำไมทำไม
อ่าเพราะอะไร
เขามี speed ที่เร็วแล้วก็ยิง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฉันอยากให้กล้องมาจับตรงนี้มากเลยอยากจะให้เห็นสายตาน้องกันที่แบบมองน้องคือแบบ oh my god
ขอช่วยไม่ได้ค่ะน้องหล่อ
น้องแบบแทบจะสิงเข้าไปอยู่แล้ว
เอาก็เรา concentrate ไงพี่แบร์พี่แบร์จับผิดแล้วก็มองหน้าทุกคนเนาะเออ
เขินไหมถามก่อน อ๋อ ใช่ไหมใช่ไหม
เขินไม่เกรงใจใคร
แต่ไม่เหมือนไม่เหมือนคนนี้ครับ คนนี้เป็นพิเศษ
พี่คะหนูอยากต้องการออกไปจากตรงนี้
เขินไหมเขินไหม
หนูต้องการออกไปจากตรงนี้
เอาเลยเอาเลยการเอาเลยการพี่ไม่ขาดแล้ว
โอเคเมื่อกี้ถึงไหนนะอ๋อพูดไปแล้ว
ต่อค่ะ
พูดไปแล้วครับ
อ๋อ
เนี่ยเห็นว่าเราเก็บอาการไม่อยู่อะเก็บทรงไม่
ไปหมดแล้ว
ไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงพี่แฟร์อยากรู้อะไรอีกไหมคะ
อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง อยากรู้อะไรหรอทำไมแต่ละคนถึงเลือกเล่นทีมฟูเทล่าคะเริ่มจากน้องก่อนเลยก็ได้
ครับเป็นทีมที่เคยเล่นมาตั้งแต่ academy แล้วครับ
Academy อ๋อคือเราอยู่ใน
อ๋อค่ะ
campus ใช่ไหม
ใช่ครับ
เล่นมากี่ปีแล้วคะ
อืม
ก็ ประมาณหกเจ็ดปีแล้ว
หกเจ็ดปีแล้วก็
หูนานมากเป็นแบบเด็กซ้อมอะไรอย่างงี้ไหมคะอ๋
อ๋อ เด็กซ้อมใช่
อื
อ
มคนนี้น่าจะประสบการณ์เยอะ
ทำไมถึงเลือกเล่นทีมฟูเทล่าคะ
ก็เคยผ่านเล่นทีมอย่างสุโขทัย เอฟ ซีพิษณุโลก
อ
เอฟซี
โอ
ืมอ๋อ
เลย
เอ้ยฉันเคย
้
ซิตี้เอฟซี
ไปเป็นพริตตี้ที่นั่น
แล้วก็ทีมวัดบท
อืม
ซิตี้ครับก็ โค้ชวีชวนมา
อ
เล่นครับ
อืมแต่แล้วก็น้องเล็กสุดของเรา
ืม น้อง
น้องมีตังกระตังโอเค
เออ เธอไปจำชื่อผิดอ่ะเขาในใจ
ไม่ใช่ฉันรู้ก็เซลไงก็กระตังแปลว่ามีตังไง
อืม อ่า
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีครับน้องบอกไม่มี
ไปไหนหมดแล้วไปไหนหมดแล้ว
ทำไมน้องกระตังถึงเลือกเล่นแบบทีมฟูเทล่าค่ะ
เหมือนพี่แบงค์เลยครับ
ค่ะอ๋อก็คือมาตั้งแต่
academy เดียวกัน
อื
เด็กๆอืมก็คือสนิทกันแล้ว
ม
ใช่
รู้จักกันนานมาก
ครับผม ครับผม
ลองแชร์พฤติกรรมแสบๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห คิดเยอะเลยทีนี้
เพราะว่ามีเยอะมาก
เฮ้ยอะไร คืออะไร
คนนี้คือแสบนะ ดูทรงแล้วดูแสบนะ จริง ฉันดูแบบเป็นคนขี้แกล้งอ่ะ
ไม่ตื่นมาซ้อมเช้า
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ไม่เราหรือเปล่า
เฮ้ย
อุ้ยผมซ้อมประจ
อุ๊ย
ไม่คือผมจะบอกอย่างนี้คือบ้านผมกับสนามอยู่ค่อนข้างไกลครับ
ำเงินผมครบ
อ๋อก็เลยไม่มา
แต่ว่าผมผมก็มาผมก็มาผมก็มาแต่ผมอาจจะมาเลทนิดนึงแต่แต่นี่คือนอนอยู่สนามไม่ตื่นเขาวอร์มอะไรก็เสร็จหมดแล้วเพิ่งเดินออกมาหน้ามุยๆเดิน
อ๋อ ทำไมอ่ะ
วันเดียวพี่ชายที่เหลือผมตรงเวลา
โอ้โหวันเดียว
หน้ามุยมุยอันนี้
เอาแล้วโดนทำโทษไหมคะ
หลาย
ถ้าสมมติมาซ้อมช้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ มีกฎของของ
ก็
แล้วแต่อารมณ์
ก็
ทีมไหมคะ
คน
ตั้งแต่ลงโค้ช
อันทำไมทำไมแล้วทำไมเอกถึงเลือกมาเล่นแบบที่นี่คะ
เหมือนแบงค์เหมือนตังเลยครับเด็กก้นกุฏิครับ
อ๋อเด็กก้นกุฏิโอเค
ใช่ครับ
กินข้าวแบบก้นหม้อเลย
ใช่ครับ
อืม
แข็งแข็งเลย
ไม่แข็งครับแข็งกินไม่ได้นี่
แล้วถ้าแล้วถ้าเราสองคนอยากไปอยู่ในทีมด้วยเนี่ยต้องทำไงอะคะ
อ่า
ไปคอยเก็บลูกบอลได้ไหม
อยู่เฉยๆครับผมคุยให้
เออเป็นเด็กเก็บฟุตบอลข้างสนามนี่ก็โอเค
แล้วถ้าร้อนอะทำไงอะ
อย่ามีน้อง
ห้องผมมีแอร์ครับ
เด็กสุดละ
เรียกปวดกรามเลย
เด็กสุดแสบสุดเขาว่าเออ
ใช่ปะเออ ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทำความรู้จักกันไปพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มมินิเกมกันดีกว่า เกมอะไรดีพี่แฟร์
เป็นเกมทายชื่อนักเตะจากการเปิดแผ่นป้าย
อ่า
น้องกัสอ่านกติกาเลยค่ะ
เราจะแบ่งนักเตะออกเป็นสองทีมค่ะ แล้วเราก็จะสลับกันเปิดแผ่นป้ายค่ะ คนละหนึ่งครั้ง ใครที่สามารถทายชื่อนักเตะได้ก่อนมากที่สุดนะคะ
อือหือ
คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะเลยค่ะ โดยเราจะมีนักเตะทั้งหมด สิบ คน แล้วจะบอกว่าก็ต้องมีกัปตันใช่ไหม
ว่า ใช่
อ่านั้นให้น้องกระตังเลือกดีกว่าได้ไหม
นั่นคือเรา อ่ะ
อ่าน้องกระตังเลือกทีมสีทองได้ไหมคะว่าจะให้กัปตันคนไหนระหว่างพี่แฟร์กับพี่กัส
อ่ะ
พี่ชาย
เอ้ยเอ้ยอย่าโยนดิ
เอาให้เราเลือกให้เราเลือกอย่าโยนดิเออ
อ่า ให้น้องให้ฝ่ายเลือกให้ฝ่ายเลือก
มือเย็นใช่
เออเออโอเคโอเคแล้วอย่างนั้นเดี๋ยว
มือเย็นเชียวโอเคโอเคอ่ะ
กัสจะอยู่ทีมสีทอง ส่วนพี่แฟร์จะอยู่ทีมสีดำโอเคตามนี้
ส่วนแฟร์ก็จะอยู่ทีมสีดำ
ลุย
อ่ะเลือกเลือกเลือก
ผมให้พี่เลือกครับ
โอ้ย
ผมให้
น้องเบอร์อะไรน้องเบอร์อะไร
ช่างร้ายเหลือ
เบอร์หก
เอาเอาเบอร์หกค่ะ
โอ้โห
โอ้ เฮียแล้ว
ผมรู้เลยใคร
ใคร
ผมรู้เลย
ใคร
ไม่รู้
ของเราอะไรดีคะขอเลือกสิบสิบห้าค่ะ
เหมือน
เปิดหน้านี่โบ๊ะเลยนะ
อุ้ย
เอชียุคไหนชีวิต
ญี่ปุ่นแมนยู
ที่สุดเลย
แน่ใจนะสิบ
ครับผม
สิบ
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้เลยรู้เลยตอบเลยตอบเลยตอบ
ใคร วะ
สามี
เลยพี่ตอบเลยครับ
ใครวะ
สามี
ตอบเลยครับ
เอาเขาขอตอบเขาขอตอบ
ใคร
นักเตะคนนั้นคือ
ผมให้พี่ตอบ
เดวิดแบ็คแฮมค่ะ
เอ้
เอ้ยเฮ้ยถ้าตอบผิดนี่จบเลยนะ
ย เก่งมาก สุดยอด ไม่เป็นไร
เออ
ทำไมเธอไม่เปิดตัวกลาง
คราวนี้ชนะเปิดก่อนหรือว่า
โอเคโอเค
ชนะเปิดก่อนอ่ะน้องเลือกเลยน้องเลือกเลย
ยูเว่มาจากไหนเนี่ย
แปดเลย
เงียบ แปดเหรอ
เออยังไง
แปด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 
มันเป็นยังไงเออเนี่ยเปิดมาเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
โอ้โหเหมือนเดิม
ไอ้นี่เขาเรียกว่าได้เปรียบ
ใช่ใช่
เอ๊
เปิดก่อนได้เปรียบ
เนี่ยพอฉันเปิดให้พวกเธอก็ไปกันต่อ
ใช่ครับ
อ่ะ
มันเป็นสูตรครับ
สิบแปดครับ
สิบแปด
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้
ทีม
ลิเวอร์
รู้ละรู้ละ
ลิเวอร์
ต้องอยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม
กากไม่รู้จัก
สิบ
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 เบอร์สิบ
มติตรงกันโอ้โห
โอ้ ตอบเลยครับตอบเลยตอบเลย
ตอบเลยค่ะตอบเลย
เฟอร์นันโด ตอเรส
เออ
โอ้โหแววชนะก็มาแล้วอ่ะฝั่งนู้นจะว่าไงอ่ะ
ก็แบบ ก็แบบสองคะแนนแล้วก็แกล
โอ๊ยไม่ได้แล้วนะเรายอมไม่ได้แล้วนะ
เลขเดิมไหม
เหมือนเดิมพี่บัง
เออ
เลือกเปลี่ยน
สิบห้า แล้วแต่เลยเลือก
เก้าครับ
นี่ใจตรงกันอีกแล้วหนูเอ้า
นี่ ไอ้ดีแล้วพี่ดีแล้วมันเป็นสูตรไง
เราน่าจะสิบปะไม่ใช่
มันเป็นสูตร
ว่าเราให้เขาเปิดก่อนดีกว่าหมายถึงว่าเราต้องเรียง
ปรึกษากันเยอะเท่านั้นแหละฝั่งนี้ก็
หรอ
เรียงเลยเรียงเลยถ้าเปิดให้เขาเขาตอบได้นะถ้า
ชนะเหมือนเดิม
ใช
เขาตอบ
เอ่อ
ใช่เราได้เขาสองอันแล้วนะ
อาจจะ
เอ้ย
อาจจะเดินหน้าเลยก็ได้นะ
เออ
สามครับสาม
ไม่ไม่ใช่หรอตรงนั้นมัน
สามก็ดำ
โอ้
เรียงเรียงพี่ก็ไง
ไม่รู้เลยอะเห็นอ๋อเขาจะให้เราแบบเปิดให้เข
เราสองเลยครับสอง
เออได้ได้
า
สอง
ได้
สิบเจ็ดครับ
ก็มาดิครับ
อุ๊ย
เอ็มบัปเป้
โอ้ยเอ้ย
เอ็มปาเป้เหรอเอ็มปาเป้
ไอ้เหี้ย
แค่หนึ่งเท่านั้นแหละก็แค่หนึ่งเท่านั้นล่ะ
อุ้ย อุ้ยแรงเยอะมากเลยอะ
แค่หนึ่งเท่านั้นล่ะ
โดนแล้วพี่
แรงไปหน่อย
เรียกรถพยาบาลหน่อยค่ะ
น้องดูสะใจมากแบบ
มือหัก
โอเคครับคนต่อไปสีทองได้เริ่มครับ
ต่อไปตอนเราตอนเรา
ยี่สิบสามครับ
โอ้โห
ขอบคุณ
เออ
อาร์เซนอลอาร์เซนอล สิบ
นี่ รู้แล้วใคร รู้แล้วใคร
เดี๋ยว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 
เอาเลยพี่
รู้แล้วใคร
ใจเย็นพี่
เอาเลย
ใช่เหรอ
เออไปนู่นเราเปิดต่อไปเราเปิดไงเขาจะไม่ตอบไง
อ่ะผม โอเค ประสิบครับ โอ้ยเฮ้ย
เอาเลยปะรู้แล้วเนี่ย
เอาเอาเลยครับเอาเลย
จริงเหรอ เออ
มึงเด็กอานอนนะมึงนอน
มันเสื้อปีปีล่าสุดเหรอพี่
ปีล่าสุด
ซาก้าครับ
ไม่ใช่ก้าวเลย
นี่ไง
สุดยอดสุดยอด
เท่าไหร่แล้ว
เด็กอานอนไง
สุดยอด
สาม
สามต่อหนึ่ง
ไม่ยากไม่ยากสองแต้ม
ก็ไปไกลอยู่นะ
เอาแบบทีเดียวแล้วแบบตอบเลยป่ะเอาว่าแบบ
โทรเลยปะ
เออ
ขิงๆเลยอะ
เออ
มันจะเกินไปแล้วนะ
แบบให้
พี่ว่าคนที่
ใช่ไหมล่ะก็เธอเลือกฝั่งนั้นเองอ่ะ
ทีม
ฝั่งซ้าย
ไม่เป็นไรเรารักในทีมของเรา
เออเราเราก็รักของเรา
แปดแปดแปด เอาเบอร์แปดครับ
ไม่ได้โอ้
โอ้
keeper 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 เออ
ย พี่บังดูโลโก้ดีๆโลโก้ดี
ดอนเหรอวะ
อาจจะเป็นพี่ก็ได้นะมุมกล้อง
ๆเฮ้ย
อันนี้ชุดซ้อม
ใช่เหรอที่ซ้อมเหรอ
เออชุดซ้อม
ไม่ทีมอะไรก่อนพี่
เราต้องตอบอะถ้าเราไม่ตอบพวกนั้นเสร็จพวกนั้น
อืม ใช่
ใช่
จริง
นานมากเลยนะพี่แฟร์
มันจะมีแบบ
รูปชไมเคิลอะ
ลูกทีมของเธออะ
ผมขอเขาดูใกล้ๆได้ไหมถ้าพวกนี้
เอ้ย
ได้ครับได้ได้
ก็ต้องมีสมาธินิดนึงเพราะว่าเขากำลังจะชนะนะ โอ้โห ซูมิน
พี่คิดว่าเป็นดอนหน้านะ
ดอนนารุม่าเฮ้ย
เธอ goalkeeper อะ
ให้เวลาสิบวินะครับ
สิบ
ดอน
สิบวิ
วิ
น่ามาตินี
เก้า แปด
มามา
เจ็ด
เธอต้องตอบแล้วเธอต้องตอบแล้ว
มา ตอบเลยพี่ตอบเลย
ดอนนารุมะ
ผิดครับ
โอ้
เฮ้ยประตูผมไม่รู้สักคนเลย
เอาไหน
เปิดเลยครับพี่ตอบเลย
อ่ะ
เออเบอร์เจ็ดครับ
เปิดสักยี่สิบสี่ก็ได้นะ
เฮ้ยเจ็ดอะไรอ่ะ
ไหน
อุ้ย
โอ้โหหน่อยเออ
ไหนเออถูกต้องครับ
นอยเออร์ครับ
ไหนเออเอ้
อืม
บอกให้เยอรมัน
ย เก่งมาก
มาดูเอล
หวานเจี๊ยบครับ
หวานเจี๊ยบ
เยอรมัน
หวานเจี๊ยบ
เอาสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
ระวังตอเชื่อผมดิ
อืม
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรวะเนี่ยป้ายสปอนเซอร์
สีขาว
อันนั้นขา
ไปก่อนเลย
ขาวสีขาว
อันนั้นคืออะไรคะ
ขา
ขาไงแต่ว่า
ใช่เหรอเบอร์ห้าครับเฮ้ยผมยังไม่ปรึกษาเลยว่ะ
เอา
เบอร์ห้าใช่ไหมครับ
เบอร์ห้าครับ
มันอาจจะเป็นนักเตะ
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
อ้าวอันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วนั้นคนในเกมแล้ว
เบอร์เก้าเบอร์แปดเบอร์เก้า
อันนี้
แปด
อันนี้พี่บังอ่ะ
แปดแปด
ถ้าเก่งจริงต้องจำได้ว่าแมตช์ไหน
อะไร ค่ะ
อันนี้น่าเป็นบอลโลก
อันนี้ทีมชาตินี่โครเอเชียใช่ไหม
บอลโลก
โครเอเชียใช่
ใช่ใช่
โครเอเชียเจอฝรั่งเศสเนาะ
โหผมรู้เลย
เราต้องจำว่าเราตอบใครไปแล้ว
โครเอเชียเจอโมร็อกโก
เบอร์แปดเบอร์แปด
รอบสี่
เบอร์แปดค่ะ
โอ้โห
โอ้โมดิ
เนี่ย
ลูก้าโมดิ
มีในใจแล้ว เชื่อป่ะผมอยากจะตอบเลยเมื่อกี้
โอ้ย
เอ้
เออ
ยเอ้
แล้วก็เป็นตัวสำคัญอยู่แล้ว
ยเอ้ย
ใช่
โอ้ยเท่ากันแล้วปะสกอร์เท่าไหร่แล้วคะเสมอแล
หวานเจี๊ยบอ่ะ
เฮ้ย้สาม
ว
อุ้ย
สามแล้วนะเธอ
ต่อให้ก่อนครับ
อ่ะต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนเปิดให้เราดีกว่า
เชื่อผม
เบอร์สามครับ
เหมือนแกล้งอ่ะ
โอ้โห รู้เลยเนี่ย
ใคร
แค่ต้นคอก็รู้แล้วอ่ะ
อังเดเปีย
เอาเบอร์อะไรดีพี่ เบอร์แปดป่ะ
อืม
เบอร์แปดครับ
เห็นเต็มหน้า
โอ้โ
โอ้โห
ผมรู้แล้ว
ห อังกฤษ
ถ้าเบอร์เก้าอ่ะรู้เลย
นักเตะอังกฤษ
โอ้โหเบอร์เก้านี่รู้เลยด้วย
ไม่ผมผมเออเบอร์เก้า
เราต้องตอบอะถ้าเราไม่ตอบก็เสียประมาณนี้ครับ
เก้า
จะขอวิเคราะห์อ่ะพี่
ตีนกาขนาดนี้
พี่มีคำแนะนำอะไรไหม
น่าจะอายุมากอยู่ไม่ก็ลืมฉีดโบ
อ๋อ
เพราะว่าโมแต่ซ้อมบอล
ให้ ให้คำใบ้นะครับหล่อแฟนสวย
โอ
อุ้้ยก็ทุกคน
ยไอเอก ไอเอกเลย
เอกอกหักอยู่เลย
เหรอ
ก็ทุกคนนะ
ผม
ก็จริง
นักบอล
รู้แล้ว
เนาะแกเขาสวย
อะ
ผมตอบผม
หมดเลย
คือ
ตอบได้เลยอ่ะ
คือคือแฟนแฟนคนนี้คือแบบ
รอเขาก่อนรอเขาก่อน
วิกตอเรีย
ผมรู้ผมรู้เลยอ่ะผมไม่ต้องเปิดผมตอบได้เลย
พอแล้วขี้โกง
ไม่บอก
พอแล้วขี้โกง
พี่สิบวิแล้วเนี่ย
อ๋อเวนเนอร์
ยี่สิบวิแล้วนะ
สิบ เก้า แปด
เอาวะ
เจ็ด
ผมรู้เลยอ่ะ
ห้า
โหประตู
ผมร้องเพลงให้ฟัง
สี่
แน่เลย
ขอเปิด
ตัว
ไม่ใช่ประตูอะ
สาม สองหนึ่ง
เวนเนอร์
หมดเวลา
ใครครับ
ตอบแล้ว
วันเนอร์ผิดครับ
ผมขิงก่อนเลยแฟนเขาร้องเพลง
เออ
ถูกต้อง
บอลโลกสองพันสี่
เอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยปีเก้เหรอ
เชอราร์ดปิเก้
อ้าวสุดยอด
ไม่เป็นไรเรา
ยอดยอดยอดเอ้ย
เลิกแล้ว
เลิกกันแล้ว
เลิกแล้วเนี่ย
เอาผมจำได้อ่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยน้องยังเด็กกันเลยแต่น้องเก่งมาก
อยู่แล้วครับ
ทองเฮ้ยเราอย่าหย่องดิ อย่าแผ่ว
ไปเตะเราไม่รอดแล้วถ้าเขารอดอีกอ่ะ
สิบเอ็ดครับลองลองตอบ
เดี๋ยวเพิ่งมีสี่สามเจ็ดเลยสาม
ฮะ
จะตอบยังไงอ่ะ
สามคน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเอา
พี่ใครเนี่ย
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดพี่ สิบเอ็ด
โอ้โหเชลซี
แฟนบอล
ยัง
แปดปะ
ผมนี่อยู่ฝั่งนี้
ผมพี่เลือกเลย
แปด
โอ้โหแมนซีนี่มัน อุ้ย
จะเอาเอาคนไหนอ่ะ
กูเกลียดน้องกระตังได้ปะ
เออผมว่า
คิคิคิจะตัว
เลยพี่ตอบเลยเอาเลย
หัวเราะแบบ
ตอบเลย
ตอบเลยสิ
แจ็คกริช
ไม่ใช่ยุคเก่า
เบอร์สองครับ
เบอร์สองครับ
สองค่ะ
โอ้โห
เควินเดอบรอย
เค ดี บี เค ดี บี เควินเดบรอย
เหมือนเปิดให้เขาอ่ะ
สามแมตช์แล้วเนี่ย
เก่งมากเลยอ่ะสุดยอด
เหมือนเปิดให้เขาอ่ะ
เก่งมากเก่งมากน้องอันนี้น้องเก่งมากจริงค่ะอยู่ไหนดีคะ
ยี่สิบสี่ครับ
มันเล่นมันเล่นแง่เราต้องเล่นแง่กลับ
เก้าครับ
เฮ้ยพี่เอาเลยเหรอ
เอาเลยนะ
โอ้โห
มีสองอย่างไม่อยู่ตรงนู้นไม่เห็นเสื้อ
เออใช่ใช่ใช่
ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
สิบเอ็ดครับ
เอ้ย
อุ้ยลายสัก
ท่าอะไรอ่ะ
มือขวา
ไอ
เนมาเอ้ยปะวะ
เดี๋ยว เอ้ย
ตอบไปแล้วตอบไปแล้ว
สักวันนี้
ตอบแล้ว
ตอบแล้วนะ
อย่า
ตอบแล้ว
ตอบแล้วนะ
ตอบแล้ว
ขอขอคิดขอคิดแป๊บนึง
ตอบแล้ว
ค่ะ
ผมบอกแล้วผมจำรอยสักที่มือได้
เก่งมากเก่งมากทำไมอ่ะทำ work อะ
ขอขออีกรอบสองคนได้ไหมสองคนได้ไหมเร็วไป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 เร็วทำ work เมื่อกี้ไหม
อุ้ยพี่ผมชนะนะทำไมผมทำอะไรอย่างเงี้ย
อยากเห็นอยาก
ไม่ทำเออกินยังไม่
เกินตัวไป
แล้วคนสุดท้ายอะคะได้
ไม่อย่างนี้ดีกว่าสมมติว่า
ไม่ต้องแล้วพี่เรียน
ชิงดำผมให้โอกาสตอบได้ถูกปุ๊บให้เสมอเลย
โอเค
โอเคได้ได้
โอ้โหหางมันเยอะ
เอาเลยบ้านละแบบ
เอาเลย
เลข เอ็ม วี พี เลย
อ่ะ
เลขสิบ
พี่ก็จะคิด
เชลซี
อุ๊ยผมตอบ
ตอบเลยเฮ้ยใจเย็นๆเนาะ
เฮ้ยพี่นี่มันนี่มันไอดอลผมเลยนะ
ฉันมองหน้าเธออย่างมีความหวัง
นี่มันไอดอลผมเลยนะแอชลีโค
แอดลี่โคอะไรเสื้อฤดูกาลนี้
เอาเหรอได้เหรอ
นี้นี้
อ๋อตามนี่นี่
สาม
โอ้ชิบหายแล้วดีไม่ตอบโอ้เจโก้เซวาครับ
โรนัล
เย้
เสมอ
เอ้ย
เออ
เฮ้ยท่าดีใจดีมีเท่ว่ะเฮ้ย
เมื่อกี้ปล่อยไก่ไปหนึ่งดอก
เอาจริงครับผมตอบไม่ได้เลยพี่แบงค์ไม่ได้ช่วยเลย
โอเคค่ะจบไปแบบ happy มากๆเพราะเป็นผู้ชนะเราได้ผู้ชนะแล้วนะคะนั่นก็คือทีมสีทองนั่นเองค่ะ เก่งมาก
นะปลอบใจปลอบใจ
แต่ว่าเราต้องมีบทลงโทษให้กับทีมที่แพ้ค่ะเราจะเต้นไหม dance
ปั่นจิ้งหรีด
น้อง dance เราจะให้เต้นยังไงดีคะทุกคน
แจ็คเป็นคาวบอย
เอ้ยกำลังมา
ยืนได้ไหม
เป็นคาวบอย
ต้องหัวหน้าด้วยเอาหัวหน้ายังไงหัวหน้าก็ต้องลุกนะคะหัวหน้าก็ต้องลุก
เดี๋ยวเพลงอะไร
หัวหน้าอยู่กลาง
เด็ด
ร้ายมากร้ายมาก
ลายสุด
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ สนับสนุนแล้วก็ทางพวกเราใช้ร่วมเชียร์สามารถไปเชียร์ที่ขอบสนามได้นะคะติดตามการอัปเดตได้จากเพจของโฟเตล่าได้เลยนะคะ
ค่ะร่วมเชียร์ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตาม episode หน้าด้วยนะคะ
ใช่สนุกแน่นอนเพราะว่า อี พี ไหนๆที่มีเราก็สนุกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่เพราะเราไม่เต็มค่ะ โอเคค่ะ
สองตัวบาท
บ๊ายบาย
โอเคค่ะ see you เป็นอีกี้ใช่ปะอีกี้ต้องแบบ
อีกี้ อีกี้เอ็นสกอตเออ
ทำไมอะทำไมไม่สู้
สู้สิคะเร็ว
เร็ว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 เอาไปเต้นสงกรานต์กับสาวๆ
อ่าจะทำไงเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้อันนี้เป็นพ่องูเหรอเป็นเป็นลูกงูเฮ้ย
อันนี้ต้องเป็นแม่แม่งูวะ